วางยาวๆขึ้นมาให้เรียบร้อยกับความแป้งของไอเทพกลับมาบ้านของกิ๊กโกเมืองเพชรเราตีบอลคาราเส้นอ่านกันดูจังหวะนี้ย้อนมาแม่จังหวะนี้ยังเข้าทางเราใส่ขวาภาพเรียบโอ้โห เอาละครับแม่จังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับกับทีมของกิ๊กโกเมืองเพชรจังหวะนี้ คู่ต่อไปที่ก็เป็นป้าบิดจะพบกับของทีเด็กเก้าเก้า มาด้วยป้าจังหวะนี้เอียงไม่ได้อาราตีบอลจะเข้ามาแล้วบิดเข้าขวาขวามือขยับเติมแล้วก็ย้อนมาพับพับแพ้ เรียบร้อยจังหวะนี้ครับอานะครับขึ้นนำไปได้กับทีมของกิ๊กของเพชรเป็นสองประตูเสียในจังหวะนี้ ต่อไปก็ไปเปิดเรื่องขึ้นมาผู้สาวตูครับแล้วก็ยังชิงจังหวะบุกได้ดีจังหวะสองเข้าทางของกิ๊กกบเก็บได้เลี้ยวใส่ภาพเรียบโอ้ยังอยู่ครับ อ่านะครับทัดบอลจังหวะนี้การของเราไม่ได้ภาพประเพณีแล้วจิ้งเขากับแม่แล้วสกัดได้ฮะจิ้งของเพชรตีบอลทางขวาจังหวะนี้บอลเท่ากับว่าบอลแปดตัดบอลเข้าเส้นแล้วเกี่ยวได้แล้วจังหวะนี้เส้นขวาจังหวะฮะกับของกิ๊กของเพชรย้อนแล้วก็ย้อนเข้ากลางกี่เป็นของอาทีมแล้วใส่ท้ายแม่อยากอยู่ครับจังหวะสองใส่ขวาแม่